ดีใจที่สุดเลย ไม่คิดว่าองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ จะยกสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับเราเทวัณจริงๆไม่เสียแรง ที่เทิดทูนพระองค์ไว้เหนือหัว ไม่ผิดหวังแล้ว ได้แต่งงานกับสุนันทินีแล้วเป็นอะไรที่เราทั้งสองคนเนี่ยฝันเอาไว้ว่าจะต้องได้แต่งงานด้วยกันและตอนนี้ก็จะได้แต่งแล้วจริงๆ เห็นบอกว่าสุนันทินีรออยู่ที่ตำหนักน้ำไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แอบดูก่อนว่าทำอะไรอยู่ เบาๆนะอย่าเสียงดัง
สดใช่
โธ่สุนันทินี แอบร้องไห้อยู่นี่เอง นี่เป็นธรรมชาติของผู้หญิงเสียใจก็ร้องไห้ดีใจก็มีน้ำตาเดี๋ยวต้องรีบเอาข่าวดีไปบอกให้รู้ก่อนแล้ว จะไม่งั้นนะร้องไห้ตายเลยไม่สวยก็พอดีเจ้าสาวเรา ถ้าหากว่ารู้นะต้องดีใจเหมือนเราเทวัณแน่ๆคอยดู สุนันทินี สุนันทินีจ๋าพี่เทวัณมาหาแล้วนะสุนันทินี อ๋อ เป็นไงบ้างคิดถึงพี่มากหรือเปล่า พี่นะคิดถึงคิดถึงสุนันทินีไม่ได้เจอสักวันหนึ่ง ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย แล้วสุนันทินีล่ะคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าฮะ
ไม่หันน่ะ
จริงหรือเปล่า อย่าโกหกพี่นะสุนันทินี
มันร้องไห้มันจะหันได้ไงเอ้า
ถ้าสุนันทินีคิดถึงพี่นะพี่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่เทวัณมีข่าวดีจะมาบอกให้สุนันทินีรู้ด้วย สุนันทินีอยากรู้หรือเปล่าจ๊ะ อยากรู้เหรอได้เลยถ้าอยากรู้เดี๋ยวพี่เทวัณน่ะจะบอกให้รู้แต่ว่าสุนันทินีต้องหันหน้ามาคุยกับพี่ดีๆก่อน พี่รู้นะว่าสุนันทินีกำลังร้องไห้ ไม่เอานะ หยุดร้องไห้ได้แล้ว นี่พี่มีข่าวดีนะข่าวดีมากๆเลยถ้าสุนันทินีรู้ข่าวนี้นะพี่ว่าสุนันทินีเนี่ยต้องเลิกร้องไห้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้
หันจนได้นะ
องค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ ได้ยกสุนันทินี ให้เป็นคู่แต่งงานกับพี่เทวัณแล้วสุนันทินีดีใจหรือเปล่า เราจะได้แต่งงานกันแล้วนะสุนันทินี พี่ดีใจมากเลย พี่ไม่คิดเลยว่าองค์จักรพรรดิไตรภพน่ะจะยกสุนันทินี
คือถ่าย
เอ้า
ถ่ายอีกคนหนึ่งร้องไห้อีกคนหนึ่งยิ้ม
โธ่ สุนันทินี
เต็มหัวเลย
ไม่ แทนที่เจ้า จะดีใจ
แล้วทำไมไม่นั่งหน้า
กลับกลายเป็นว่าร้องไห้มากกว่าเดิมซะอีก
หน้ามันใกล้ไป ซูมไม่ได้
ไม่เอานะสุนันทินีไม่ร้องไห้นะ ก็ไหนเราคุยกันแล้ว ว่าเราจะต้องแต่งงานด้วยกันไงไม่ดีใจเหรอ พี่พอพี่ขอได้แล้วนะพี่ก็เลยทูลเชิญให้องค์หญิงพระไตรภพเสด็จมาเป็นประธานในงานแต่งงานของเราเลย นี่ฟังพี่ก่อน แต่น่าเสียดาย ที่องค์จักรพรรดิไตรภพเสด็จมาด้วยตัวเองไม่ได้เพราะองค์จักรพรรดิไตรภพเนี่ยจะต้องออกว่าการการเมือง พี่ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพระองค์ก็ไม่มองข้ามเราไปเพราะด้วยความดีที่พี่เทวัณได้สร้างสมเอาไว้ องค์จักรพรรดิไตรภพจึงร่างสารอวยพรให้กับพี่เทวัณและก็สุนันทินีมาด้วย ในมือพี่น่ะคือร่างสารอวยพร องค์จักรพรรดิไตรภพบอกให้พี่มาเปิดอ่านพร้อมๆกับสุนันทินีที่ตำหนักน้ำพี่เลยรีบมาหาสุนันทินีเลยสุนันทินีอยากรู้ไหมว่าในร่างสารอวยพรเนี่ยองค์จักรพรรดิไตรภพเขียนมาว่ายังไงบ้าง
เฮ้ยฝนตก จริง ฝนลงเม็ด
อยากรู้ใช่ไหมได้เลยถ้าอยากรู้นะเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังมานี่มานี่ สุนันทินีมายืนตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังเอง
ก็ไม่ไปติดให้น้อง
เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนสองคน
ติดตอนแก่
แล้วเราก็ค่อยไปเปิดอ่านให้ทหารอีกหลายคนน่ะได้ฟังพร้อมๆกันทีหลังนะ พี่ก็ มือไม้สั่นอยากจะอ่านเต็มที่แล้ว พระองค์จักรพรรดิไตรภพจะเขียนมาว่ายังไงบ้าง มา เลิกร้องไห้ได้แล้ว เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนะ อ่านพร้อมๆกันเลยนะ ยางสารอวยพร แต่งงานแต่งงาน นี่ค่ะ ผมฉันขออนุญาตเปิดอ่านนะไม่ใช่ค่ะคุณจักรพรรดิ
อันนี้เขากลับไปยังแล้วเขาไปหาอะไรกิน
ถึงสุนันทินี เมียรัก
อ่านผิดตั้งนานเลย ตาลายไปหมดเลยนอนน้อยไปหน่อย อายจัง สุนันทินี พี่อ่านผิดเดี๋ยวพี่อ่านใหม่อีกรอบนึงนะ มาลายอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่านใหม่นะแม่ ขออีกรอบนึง
แม่จ๋า
ขออนุญาตนะพี่ค่ะ
ถึงสุนันทินีเมียรักของพี่ พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วย และฝากเจ้าขอโทษคุณท็อปเทวัน พี่ไม่รู้มาก่อนเลยว่า เจ้าทั้งสองคน นั้นรักกัน
ตาแดงไป
พี่จึงจำเป็นจะต้องยกเจ้า ให้กับคุณท็อปเทวัน ทั้งทั้งที่พี่ยังรักเจ้าอยู่ และขอให้เจ้าสุนันทินี จงเดินทางไปกับคุณท็อปเทวัน เราหวนคืนรักด้วยกันอย่างมีความสุข ใช่ชาติหน้ามีจริง
ตกจริงด้วย
ขอให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมารักกัน รักเจ้าเสมอจากพี่ผัวเพียงคืนเดียว
สุนันทินี
เทวัน
ข้าเทวันเคยบอกกับเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าข้าเทวัน มันมียศเป็นเพียงแม่ทัพ ข้าเคยบอกกับเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าให้เจ้าคิดให้ดี ตัดสินใจให้ดี แต่เจ้าก็สัญญาที่จะรักกับข้า
เฮ้ยไม่บังหรอกทำไปเลยนั่งไปเลยเดี๋ยวนี้หลบเอง
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
คนหน้าไม่ได้ตบ คนดู
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ถ่าย ถ่ายอันนี้ไม่ถนัดต้องถ่ายเอาตาปิด
นี่เธอจะบอกว่าเธอหลอกฉันเหรอ
ถ่ายแบบ ถ่ายแบบพี่แมวไม่ถนัด
เจ้าฟังฉันก่อน
เธอทำแบบนี้ทำไมสุนันทินี เธอหลอกฉันทำไม
เทวัน
ฉันถามว่าเธอหลอกฉันทำไม เธอหลอกฉันทำไมสุนันทินีเธอหลอกฉันทำไม
ฉันไม่เคยคิดที่จะหลอกเธอ แต่องค์จักรพรรดิไตรภพ
หลอกทำไม
องค์จักรพรรดิไตรภพก็ขืนใจฉัน
สุนันทินี
เทวัน
เธอบอกว่าองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ คงเหตุน้ำใจเธอ อย่างนั้นเหรอ เธอพูดมาได้ยังไง ไม่อายปากตัวเองบ้างเลยเหรอ ทั้งหมดมันเป็นเพียงคำแก้ตัวของเธอเท่านั้น
เทวัน
เธอจำไว้นะสุนันทินี นับตั้งแต่วันนี้ไป สุนันทินี เธอไม่ใช่สมบัติของฉันคุณทัพเทวันอีกต่อไป เพราะเธอสุนันทินี เธอคือสมบัติขององค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ ไปกับฉัน ฉันจะพาเธอไปถวายคืนต่อจักรพรรดิไตรภพไปกับฉันสุนันทินี
ช้าก่อนขุนทัพเทวัน เจ้าอย่าลืมสัญญาสามข้อ ให้แล้วห้ามคืน ให้แล้วห้ามคืน
สร้างความเสียใจ ให้กับขุนทัพเทวัน
เมื่อจบพระราชโองการ ฟังคำคาน และไข เรื่องรักเก่า รักใหม่ มันยุ่งเสียใคร จะเหมือน ไม่ไม่บอก ฉัน ก่อน มาบอกมาตอน ฉันเจอ ที่สองรัก เธอขยอ หรือใจเธอ ไม่ขยื่น จงรีบขยื่น ขยับ บอกสิจะจับ คนไหน หรือจะมีรัก ทั่วไป เที่ยวเหลวไหล ลอยเลือน ฉันหมายมัน ปั้นมือ เธอก็ไม่ซื่อ เสียแล้ว อยากเกิดเป็นหมา ลาเป็นแมวที่มันเข้าแถว กันเกลื่อน ฉัน อยากจะเกิด เป็นสัตว์ เพราะจรจัด สัญจร จะนอนไหน มันก็นอน ไม่เดือดร้อนกลัวเปื้อน แต่ฉันเกิดเป็น มนุษย์ คิดแล้วมันสุด น่าอาย อยากหนีปัญหา ลาตาย ที่สูญหาย ลอยเลือน จะแข่งใจ เข้าหอ ก็รังแต่ท รมาน อยากนอนห้องติดสังกา ทาน ดีกว่าอยู่บ้านผัวเถื่อน นอนในไฟ ใคร ไม่ตก ไม่ต้อง สะท้อน สะเทือน
ปรารภด้วยความน้อยใจตัวเองครับ ทั้งทั้งที่ตัวเองก็พามานะครับ
ชีวิตสุนันที ไม่รู้จะหนี ไปไหน เล่นกับรัก เหมือนเล่น กับไฟ ฉันมีหัวใจ ฟันเฟือน โบราณว่าเจ็บ ลากไป โบราณว่าไทย ลากมา คำเขากล่าว นั้นเขา ตำรา ชีวิตฉันถ้า จะมืด ฉันไม่เต็มใจรัก ฉันไม่ สมัครใจทำเขาเลิกหลับ จับ ปรำ และเขาก็ทำรอยเปื้อน จะถมด้วยหิน เอาดินมากลบ
เข้ามาเข้ามาก็ไม่มีที่นั่งแล้วล่ะ
ก็คงไม่ลบ ลางเลือน
พี่บอกว่าให้พี่บอกว่ามาถึงแล้วมาดูที่
สร้างความเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ ต่อหน้าผู้คนมากมายก็ทำตัวให้เขารู้ ว่าเป็นผัวเป็นเมียกันจริงๆพอรับหลังอยู่กันสองต่อสอง ก็เหมือนเป่ากับนายครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พระมเหสีพระองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ เดินทางกลับสู่แผ่นดินเขมรนครพระเจ้าค่ะ เชิญพระเจ้าค่ะ
เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวออกตอนแก่ไง เออไปให้ตอนนั้นก็ได้ที่เขา
การแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง